สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มีทั้งหมดสิบห้าข้อในบทนี้เป็นคำอธิษฐานของกษัตริย์ที่ขอชัยชนะจากพระเจ้าเหนือบรรดาศัตรูแม้เราไม่ใช่กษัตริย์เราก็สามารถนำคำอธิษฐานเขามาเป็นบทเรียนในชีวิตของเรา แบ่งออกเป็นสองตอนง่ายๆก็คือสิบเอ็ดข้อแรกเป็นการอธิษฐานขอให้ชนะศัตรูข้อที่สิบสองจนถึงสิบห้าเป็นการทูลขอพระพรที่ปรารถนาจะได้รับจากพระเจ้าก็คือว่า ข้าพระองค์อยากได้รับพรนี้ขออวยพรข้าพระองค์แบบนี้ด้วยเถิดเริ่มต้นดังนี้ สาธุการแด่พระยาเวห์ พระศิลาของข้าพระองค์ผู้ทรงฝึกมือของข้าพระองค์ให้ทำสงครามนิ้วของข้าพระองค์ให้ทำศึกคำว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ในที่นี้หมายถึงขอให้พระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอยกย่องพระองค์ประมาณนี้ เขาเริ่มสาธุการแด่พระยาเวห์ พระองค์เนี่ยเป็นคนสอนข้าพระองค์ให้ทำสงคราม ได้สำเร็จสู้คนอื่นได้สู้ศึกได้นี่กษัตริย์อธิษฐานพระองค์ทรงทำให้มือข้าพระองค์สามารถโกงคันธนูฝึกนิ้วข้าพระองค์ทำศึกได้โกงคันธนู ยิงต่อสู้ฆ่าศึกศัตรูได้พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานสิ่งนี้ให้กับข้าพระองค์ ผู้อธิษฐานเริ่มต้นในการรู้ว่ากำลังความสามารถสติปัญญา หรือสิ่งต่างๆที่เขามีและทำได้ในวันนี้ เป็นการประทานมาจากพระเจ้าดังนั้นเขาจึงสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงประทานสิ่งเหล่านี้ให้กับเขา พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาและเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์เป็นที่กำบังเข้มแข็งและเป็นผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ทรงเป็นโล่ของข้าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ข้าพระองค์เข้าลี้ภัย พระองค์ทรงปราบศัตรูทั้งหลายนะไว้ใต้ข้าพระองค์ ก็คือหมายถึงพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์เนี่ยสยบ คนอื่นๆศัตรูทั้งหลาย ในสองซามูเอลบทที่สามข้อที่หนึ่งพูดไว้น่าสนใจก็คือว่ามีสงคราม ระหว่างซาอูลฝ่ายของซาอูลกับฝ่ายของดาวิดอยู่เป็นเวลานานปรากฏว่ายิ่งทำสงครามดาวิดยิ่งเข้มแข็งขึ้นยิ่งยิ่งเข้มแข็งขึ้นแต่ฝ่ายซาอูลก็อ่อนแอลงอ่อนแอลงไปทุกทีทุกที เพราะพระเจ้าทรงเป็น ผู้อารักขาเพราะพระเจ้าทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงครามพระเจ้าทรงเป็นโล่เป็นเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ปราบศัตรูให้กับข้าพเจ้าดังนั้นยิ่งข้าพเจ้าเจอปัญหาข้าพเจ้ายิ่งเข้มแข็งแข็งแกร่งฝ่าฟันปัญหามากขึ้นมากขึ้น ก็ในสองซามูเอลบทที่สามไงยิ่งสู้กันซาอูลยิ่งอ่อนแอลงอ่อนแอลงกับดาวิดยิ่งสู้ยิ่งเข้มแข็งยิ่งสู้ยิ่งเข้มแข็งยิ่งสู้ทหารยิ่งเก่งขึ้นแล้วก็เริ่มมีคนเห็นว่าโอ้โหเฮ้ยดาวิดเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าเจิมคนก็มาเข้าพวกกับดาวิดมากขึ้นมากขึ้นคนก็ทิ้งซาอูลแล้วก็ไปเข้ากับดาวิดมากขึ้นมากขึ้น บรรดาปัญหาต่างๆที่เข้ามาสู่ชีวิตของเขาเนี่ยทำให้เขาเข้มแข็งแข็งแกร่งและกำลังมากขึ้น เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นโล่เป็นกำบังเข้มแข็งของเขาเป็นผู้ช่วยกู้ให้กับเขา ดังนั้นดาวิดก็เลยบอกว่ามนุษย์เป็นอะไรเล่าซึ่งพระองค์จะทรงเอาใจใส่เขาบุตรมนุษย์เป็นอะไรเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขาในข้อนี้ในข้อสามข้อสี่เนี่ยพูดถึงว่าความอ่อนแอและความจำกัดของมนุษย์มนุษย์เนี่ยช่างอ่อนแอเหลือเกิน พระองค์ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องห่วงใยไม่ต้องไปจำเป็นต้องสนใจมนุษย์ด้วยซ้ำไป มนุษย์เป็นเหมือนกับลมหายใจที่วันของเวลาเขาเป็นเหมือนเงาที่ผ่านไป พอหายใจปุ๊บ <laughs> จบไปละหายใจเมื่อกี้อันไหนนะมันอยู่ไหนนะมันเป็นเหมือนกับ เงาเออเป็นเหมือนกับลมหายใจวันเวลาของเขาเป็นเหมือนเงาที่ผ่านไปสมมุติมี มีถนนเส้นหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็เดินผ่านนั้นเงาของเราที่ผ่านบนถนนนั้นน่ะพอผ่านไปเสร็จแล้วมันก็ไม่เงาก็ไม่อยู่บนถนนอีกต่อไปนะมันผ่านไปละ ผู้เขียนเปรียบว่าโอ้เนี่ยสำหรับมนุษย์เนี่ยก็ช่างอ่อนแอแล้วก็วันเวลาเขาก็ช่างเล็กน้อยเหลือเกิน แต่พระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่ ขอพระเจ้าทรง โน้มฟ้าสวรรค์เสด็จลงมาโน้มฟ้าสวรรค์แปลว่าขอพระเจ้าเสด็จ จากสวรรค์ลงมาช่วยเหลือ ขอทรงแตะต้องภูเขาทั้งหลายเพื่อให้ควันขึ้น ในข้อนี้เนี่ยข้อข้อห้าถึงแปดนี้เนี่ยกำลังพูดถึงว่าผู้อธิษฐานอธิษฐานว่าขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยและช่วยกู้เขาจากศัตรูขอพระเจ้าเสด็จมาช่วยขอพระองค์ทรงโปรดแตะภูเขาให้เป็นควันแปลว่า เพราะ หมายถึงว่าขอให้พระเจ้าทรงพิโรธต่อศัตรูคือเวลาเป็นควันเนี่ยเมื่อภูเขาเป็นควันหรือเป็นควันเป็นภาพของการพระพิโรธของพระเจ้า ขอให้พระเจ้า พิโรธต่อศัตรูแล้วก็จัดการกับศัตรูเหล่านั้น โดยที่ขอให้ สายฟ้าแลบทำให้เขากระจายกระจายไปขอพระองค์ทรงแผงศรโอ้พระองค์มีแผงศรด้วย หมายถึงฟ้าผ่าขอให้พระองค์ส่งฟ้าผ่าไหมพวกเขาหนีกระจัดกระจายไปเลย ขอพระองค์ทรง เหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกมาแล้วขอทรงช่วยฉัน ช่วยฉันให้พ้นจากน้ำมากหลายน้ำมากหลายหมายถึงภยันอันตรายมากมายของศัตรูซึ่งพวกนั้นเป็นพวกโกหกพวกหลอกลวงเป็นมือขวาของเขาเป็นมือแห่งการหลอกลวงก็คือ มือขวาเนี่ย คนอิสราเอลจะใช้ยกมือขึ้นเพื่อให้คำปฏิญาณแต่ว่าศัตรูของดาวิดปฏิญาณด้วยความโกหกหลอกลวง ดังนั้นข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพระองค์เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันโจมตีข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงจัดการโดยฤทธานุภาพโดยวิธีการของพระองค์ สังเกตดูว่าผู้ที่อธิษฐานไม่ได้อธิษฐานแบบว่าให้สู้รบแล้วชนะแต่ว่าขอพระเจ้าให้ฟ้าผ่าฟ้าแลบให้พระองค์จัดการด้วยวิธีของพระองค์ยังไงก็ได้แล้วแต่วิธีของพระองค์แต่ว่าขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้รอดพ้น กะเงื้อมือของศัตรูนี้ด้วยเถิด เราสามารถอธิษฐานเช่นนี้ได้นะครับเราอาจจะไม่รู้ว่าปัญหาของเราจะคลี่คลายได้อย่างไรแต่ขอ ให้พระเจ้าทรงช่วยเราโดยวิธีของพระองค์โดยการอัศจรรย์ของพระองค์แม้ข้าพระองค์นึกไม่ออกทำยังไงแต่ว่าขอข้าพระองค์ขอพึ่งพาพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์แล้วในข้อที่เก้าก็บอกว่าข้าพระองค์ก็จะร้องเพลงบทใหม่ถวายพระองค์ข้าพระองค์จะดีดพิณสิบสาย แด่พระองค์ร้องเพลงบทใหม่หมายถึงว่า เขามีประสบการณ์ในความรักความเมตตาความสัตย์ซื่อของพระเจ้าแล้วความซาบซึ้งเนี่ยก็เลยหลั่งล้นออกมาเป็นบทเพลงที่ร้องแด่พระเจ้าอยู่เสมอ ก็คือผู้เขียนบอกว่าศัตรูมาโจมตีข้าพระองค์ศัตรูมาทำร้ายข้าพระองค์ศัตรูมันมาโกหกข้าพระองค์มาใส่ร้ายป้ายสีข้าพระองค์แต่ถึงกระนั้นข้าพระองค์ก็ยังจะร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระเจ้าเพราะข้าพระองค์ซาบซึ้งในพระเมตตาของพระเจ้าในความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เพราะว่าข้อที่สิบบอกว่าพระเจ้าประทานชัยชนะแก่พระราชาก็คือหมายหมายถึงแก่ดาวิดนี่แหละนะ พระองค์ทรงช่วยดาวิด ให้พ้นจากดาบที่ชั่วร้ายดังนั้นขอทรงช่วยให้พ้นจากความหลอกลวงคำโกหกความเท็จเหล่านั้นข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดเป็นอย่างนี้ก็คือว่า เขาก็อธิษฐานกับพระเจ้าใช่ไหมว่าเขากำลังเจออะไรเจอเหตุการณ์เป็นยังไงแล้วก็เขาก็ระบายความในใจต่อพระเจ้า ข้อที่สิบสองถึงสิบห้าน่าสนใจมาก เขาทำอะไรเขาทูลขอพระพรที่อยากได้จากพระเจ้า ศัตรูมันมามากมายมันโกหกมันใส่ร้ายป้ายสีมันทำอะไรต่อข้าพระองค์เนี่ย ถึงกระนั้นข้าพระองค์ก็ยังจะสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็ขอพระองค์อวยพรข้าพระองค์ดังต่อไปนี้ บอกว่าขอให้บุตรชายของข้าพระองค์เมื่อพวกเขายังหนุ่มจะเป็นเหมือนกับต้นไม้ที่โตเต็มขนาดก็คือแข็งแรง บุตรหญิงของข้าพระองค์เป็นเหมือนหัวมุมเสาแกะเสลาตามแบบพระราชวัง แกะเสลาเนี่ยผมต้องไปเปิด ดิกพจนานุกรมดูเลยมันแปลว่าอะไรวะอ๋อแกะเสลาแปลว่าแกะสลักให้ลวดลายงดงามอย่างประณีตแล้วก็สวยงามนะจริงๆก็ในฉบับอื่นที่ไม่ใช่สองพันสิบเอ็ดเขาไม่ใช่คำว่าเสลานะเขาก็ใช้แกะสลักสวยงามธรรมดาโอเคขอให้บุตรชายแข็งแรงเกิดผลเข้มแข็งขอให้บุตรหญิงสวยวันสวยคืนงดงามกว่าใครๆ ขอให้ยุ้งฉางเต็มด้วยของดีทุกอย่างมีของบรรจุอยู่เต็มแล้วก็ขอให้ ปศุสัตว์ของข้าพระองค์เนี่ยเจริญเติบโตเพิ่มพูนเป็นพันเป็นหมื่นในทุ่งโล่งในทุ่งโล่งแปลว่าปลอดภัยไม่มีไม่ไม่ต้องคอยระวังโจรมาขอให้งัวข้าพระองค์มีลูกดก แล้วก็ไม่มีใครมาทำร้ายมาพังเข้ามาแล้วก็ไม่มีการสูญเสียสิ่งใดออกไป แล้วก็ไม่มีเสียงร้องทุกข์ในถนนของข้าพระองค์ทั้งหลาย เอาละประเด็นสำคัญก็คือว่า เฮ้ยเราอธิษฐานอย่างนี้ได้อธิษฐานว่าเราปรารถนาให้มีพระพรอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวของเราและในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าขอให้ไก่ของข้าพระองค์ออกไข่เสมอเสมอ <laughs> คนที่เลี้ยงไก่นะหรือพระพรใดๆที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับลูกของเราหรือว่าคนที่เรารักหรือในครอบครัวของเราหรือเราสามารถขอพรจากพระเจ้านี้ได้ ประเด็นนี้น่าสนใจมากก็คือว่าในบทนี้นะขณะที่ศัตรูกำลังมาใช่ไหมเขาก็ร้องทุกข์ต่อพระเจ้า ขณะเดียวกันเขาไม่มัวแต่ร้องทุกข์เขาขอพระพรจากพระเจ้าอยู่เหนือสถานการณ์ที่เขาเจอนั้นด้วยท่ามกลางความทุกข์วันนี้อย่าลืมขอพรจากพระเจ้าให้พระเจ้าอวยพรแก่ลูกหลานของท่านธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านทำยุ้งฉางของท่านแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าอะไรต่างๆที่สมควรจะได้ นะสามารถร้องทูลต่อพระเจ้าได้ เหมือนกับผู้เขียนบทสดุดีบทนี้แล้วใครเล่าคือคนที่จะได้รับจบลงในข้อที่สิบห้าบอกว่าชนชาติผู้มีพระพรอย่างนี้ก็เป็นสุขชนชาติซึ่งพระเจ้าของเขาคือพระยาเวห์ก็เป็นสุข ก็เฉลยว่าใครหนอคือคนที่ได้รับพระพรมากมายอย่างนี้ท่ามกลางศัตรูเยอะแยะพระองค์จัดการให้พระองค์คลี่คลายให้พระองค์เป็นโล่ป้องกันให้และพระองค์จะอวยพร ครอบครัวแล้วก็ชีวิตของคนคนนั้น คือใครหนอก็คือ คนที่ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเขา พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าของเขาคือคนที่ให้พระเจ้าเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของในชีวิตของเขาอย่างแท้จริงหวังว่าเราจะให้พระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าแต่ในนามแต่ในชื่อแต่ว่าเป็นพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราเป็นเจ้านายของเราเป็นที่ลี้ภัยและเป็นแหล่งแห่งพระพรในชีวิตของเราและท่านจะพบกับพระพรอย่างเหลือล้น